หนูก็เลยแคปรูปเนี้ยแคปรูปเนี้ยแล้วส่งไปถามว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะเขาก็ตอบว่าแฟนยังไม่เลิกกัน
อ้าว ก็ตอบ ซ ซื่อ ๆ ง่าย ๆ เลยว่า อ๋อ แฟน ยังไม่เลิกกัน
ค่ะเขาถามว่ารับได้ไหมแต่ด้วยความที่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรคิดแต่ว่ารับได้ไปก่อนเพราะว่าเรากลัวเสียเขาไปเราก็บอกว่ารับได้
Club Friday.
ยื้อไว้หรือไปได้แล้ว
ยื้อไว้หรือไปได้แล้วค่ะ สิ่งที่ดาเจอก็คือ
คือแฟน
อืม
เขามีครอบครัวอยู่แล้วค่ะพอดีว่าเราเพิ่งมารู้ทีหลัง
คือดาเป็นแฟนกับคนคนหนึ่ง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนคนเนี้ยเขามีครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้เรารู้ตั้งแต่แรกหรือเพิ่งรู้คะ
เพิ่งรู้ค่ะตอนคบกันได้ประมาณสองเดือนก็เพิ่งมารู้ทีหลังค่ะ
ครับ
อ๋อ เพิ่งรู้ได้ตอนที่คบ สอง เดือนแล้ว
ครับ ล
ตอนที่รู้ตอน สอง เดือนว่าเขามีครอบครัว เกิดจากการจับได้หรือเขาสารภาพคะ ดาไปเห็นจากใน Facebook เหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีเราเจอรูปผู้หญิงคนนึงเราก็เลยติดตามเขาอ่า
ครับ
ใน Facebook อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็พยายามถามแฟนตลอดทุกครั้งที่เจอกันเขาก็บอกว่าไม่มีเลิกแล้วเลิกนานแล้ว
อืม ๆ
อ๋อ ค่ะ
เราก็พยายามจนจนมีครั้งหนึ่งคือเขาไปเที่ยวทะเลด้วยกันแต่ว่าต่างคนต่างลงลงรูปก็คือเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออแล้วก็เขาก็จะโกหกว่าทำงาน
ๆที่ อ๋อ ก็บอกว่าเวลาที่เขาหายไปจากเรา เขาบอกเขาไปทำงาน
ใช่ค่ะ
แต่จริง ๆ ไปเที่ยวทะเล
ใช่เขาไปกับแฟนเขาซึ่งเราก็รู้สังเกตมาตลอดเพราะว่าเวลาเขาถึงบ้านเขาจะบล็อกไลน์ค่ะคือจะติดต่อเขาไม่ได้เลยื
อ ม
ช่วงเวลาหลังประมาณสี่ทุ่มก็คือจะติดต่อเขาไม่ได้เลย
ค่ะ
อืม
ๆ
แล้วก็เขาไม่เคยพาเราไปหาครอบครัวนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราคิดแล้วว่าเขาเขาต้องมีแต่ว่าเขาโกหกแต่เพียงแต่ว่าเราเราถามเขาตลอดแต่เขาก็จะบอกว่าไม่มี
แล้วยังไงต่อครับ?
ค่ะ
คือคือมีมีวันหนึ่งน่าจะประมาณต้นเดือนมิถุนาก็คือเขาบอกว่าเขาเขาจะกลับต่างจังหวัดกลับไปบ้านเขา
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ทะเลาะกันเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเขาจะไปกับผู้หญิงคนเนี้ยเพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาจะโพสต์ตลอดว่าเขาจะไปไหน
อืม อืมๆ
หนูก็เลยแคปรูปเนี้ยแคปรูปเนี้ยแล้วส่งไปถามว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะเขาก็ตอบว่าแฟนยังไม่เลิกกัน
อ้าว ก็ตอบ ซ ซื่อ ๆ ง่าย ๆ เลยว่า อ๋อ แฟน ยังไม่เลิกกัน
ค่ะเพราะว่าหนูถามว่าแล้วทำไมทำไมถึงตอบเขาบอกว่าเขากลัวกลัวกลัวเธอจะไปว่ากลัวจะไปวุ่นวายกับคนคนเนี้ยคือเขาพูดมาแบบนี้ค่ะ
อืม
อ
อืม ๆ ๆๆ
ืม
อืม
แล้วพอเขาบอกงั้นปุ๊บ เราทำไงต่อครับ?
เขาถามว่ารับได้ไหม แต่ด้วยความที่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไร คิดแต่ว่ารับได้ไปก่อน เพราะว่าเรากลัวเสียเขาไป เราก็บอกว่ารับได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็บอกเขาว่าขอแค่ว่ามีเวลาให้บ้าง แต่หลังจากที่รู้วันนั้นน่ะ เขาก็ให้เวลาตลอดแต่มาช่วงหลังๆ
อืม
จนถึงตอนเนี้ยคือเขา เขาเริ่มหายไป เขาเริ่มทุ่มเทให้กับครอบครัวเขามากขึ้น
ครับ
เหมือนกับว่า
อืม
คือเธอยอมรับแล้ว เราจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ประมาณนั้นนะคะ
อืม ก็กลายเป็นของตายของเขาอะเนาะ
อืม
เพราะเรายอมรับไปแล้ว
ใช่ และยอมรับทุกเงื่อนไขด้วย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเขาจะให้เวลาเราน้อยลง
หรือไม่ให้ก็ได้
ใช่ค่ะ คืออยากออกจากจุดนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะว่ารัก รักเขามาก
อืม ตอนนี้รวมเวลาตั้งแต่เจอกันจนถึงตอนเนี้ยค่ะ นานแค่ไหนแล้วคะ?
ก็ประมาณ ห้าหก เดือนได้แล้วค่ะ
ไม่รักมากหรอกค่ะ เราแค่สะกดจิตตัวเองว่าเรารักมาก
อืม
คือพี่มีความรู้สึกว่าตอนเนี้ย ห้าหก เดือนนั้นน่ะ น้องจะรักมากได้ยังไงคะ เขาตั้งใจหลอกเราตั้งแต่แรกอะ เราสามารถรักคนที่เขาหลอกเราตั้งแต่ต้นได้จริงๆหรอ ดา ถ้าวันนั้นดาไม่เห็น Facebook เองเนี่ย เรื่องนี้อาจจะต้องถูกปิดอีกนานถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นไม่รู้นะคะว่าดาคิดยังไง แต่พี่แค่รู้สึกว่าแค่คนคนหนึ่งคิดว่าฉันเป็นคนที่หลอกง่าย
อืม
เหมือนเขามองว่าโง่อยู่ตาย ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก ไม่ต้องไปบอก
อืม
พี่รู้สึกว่าคนรักกัน แค่นี้ก็ไม่ให้เกียรติแล้ว
ครับ จะบอกว่าดารักเขาอะ
อืม
อันนี้เข้าใจเนาะ อาจจะผูกพันด้วย แต่โจทย์ที่มันชัด ชัดมาก ๆ เลยกับสิ่งที่เขาทำ คือเขาไม่ได้รักเราครับ
อืม
เหมือนที่พี่อ้อยบอกคือ หนึ่ง เขาหลอก หลอกเราตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
สอง ก็คือ เอ่อ เขาไม่ค่อยใส่ใจเรา จะมาหาเราก็ต่อเมื่อเขาอยากจะมา
เมื่อไหร่ก็ได้ เออ
เออ ก็คือเห็นเราเป็นของตาย
ค่ะ
คือเขาไม่ได้รักเรามากพอ แล้วดาอยากได้แฟนที่ไม่ได้รักเรามากพอเหรอ ในขณะที่จริง ๆ ดามีค่ามากกว่านั้น
และในวันเนี้ย วันที่เราเสียอกเสียใจที่เขาไปทุ่มเทให้ครอบครัวเขา ไอ้การทุ่มเทให้ครอบครัวเขานั่นคือความปกติของมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ที่มีครอบครัวก็ต้องดูแลถูกไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะ
เพียงแต่เราต่างหากที่ไม่ใช่ครอบครัวเขา
เราต่างหากที่เป็นสิ่งที่ผิดปกติครับ
อา พี่รู้นะคะว่าตอนแรกอะดาไม่ได้ผิดหรอก
เออ
ใช่ปะคะ คนถูกหลอกมาให้เป็นมือที่สามเยอะแยะมากมาย แต่ถ้ารู้แล้วเหรอว่า เฮ้ย ที่สุดแล้วฉันกำลังรักกับคนที่แบบหลอกลวงว่ะ
อืม
คือคนที่หลอกอะ เราก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันนะคะว่าคนคนนี้ควรอยู่ในชีวิตฉันไหม
อืม
อืม นะ
ตอนครับ
คือ ตอนนี้เอาแต่ใจตัวเอง ก็คือ อ๋อ อยากให้เขาอยู่กับหนูอะค่ะ หนูยอมรับได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีใคร เชื่อเถอะไม่มีใครรับได้หรอก ใครจะรับได้อะ
อืม
วันหนึ่งถ้าเกิดหนูไม่สบายหนักมากแล้วแบบ เธอมาช่วยพาฉันไปโรงพยาบาลหน่อย แต่วันนั้นเขาอยู่กับที่บ้านอะดาว่าเขามาไหมล่ะ
อืม
ไม่มาค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ต่างอะไรกับหนูใช้ชีวิตคนเดียว
อืม
ใช้ชีวิตคนเดียวยังภูมิใจกับตัวเองมากกว่านี้
ใช่
ตอนนี้ใช้ชีวิตคนเดียวนะ แต่ไม่เคยภูมิใจเลย เพราะฉันก็คือคนนอกบ้านของเธออยู่ดีอะ ได้แต่เป็นแผนกเชียร์ให้น้องยุติการให้คุณค่าผิดคน <laughs> จริงๆนะ
อืม
หนูกำลังให้คุณค่าผิดคนมากอะดา สามีคนอื่น แฟนคนอื่น
ค่ะ
ที่ตั้งใจหลอกฉันตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
ไม่มีข้อดีข้อไหน ที่ทำให้น้องต้องอยู่ต่อเลยอะ
ครับ แล้วภาพมันก็ชัดขึ้นเรื่อย ๆ ทุก ๆ วันด้วย
อืม
เออ ไม่ต้องติดกับภาพแรก เอาความเป็นจริง ณ ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม อยากจะช่วยปลุกให้ตื่นน่ะครับ เพราะตอนนี้รู้สึกว่า มันไปติดกับความรัก ความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่เราตั้งไว้เป็นภาพแรก ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่ ถ้าเขารักเราจริง เขาไม่หลอกเราตั้งแต่แรกแบบนี้หรอก
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ค่อยๆคิดกับตัวเองนะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ และเชื่อว่าจะได้เจอคนที่ดีหรือว่าอย่างน้อยระหว่างนี้ที่ไม่ได้เจอคนที่ดี
ได้เลย ค่ะ
เราก็ยังใจดีกับตัวเองได้
ค่ะ
เราก็ยังเห็นคุณค่ากับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันไม่ควรเอาตัวไปยุ่งกับคนที่มันทำให้ฉันด้อยค่าลงไปเลยอะ
ค่ะ นะคะ
นะ
ค่ะ
เอาใจช่วยค่ะ ขอบคุณค่ะดา
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อือ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ยื้อไว้หรือไปได้แล้ว